เอากราบนมัสการครับผม
พากันมาเอา หวยลาวเนาะค่ะ
สิมานำลาวพัฒนา
มื้อนี้สิมา ครับสิมาตามแนวทางเล่าเล่าพัฒนา วันที่สี่ครับ วันที่สี่กรกฎาคมหกห้า
น้องหนึ่งหัน บางวันที่สองมันบ่แตกเนาะมันเป็นเลขเบิ้ล <laughs> เบิ้ลให้แต่วันจันทร์ผมว่ามันให้เบิ้ลมัดจุตัวมันบัดมาออกมือวันศุกร์มันก็ไปกันใหญ่เลยตอน
ครับโอ้มันกับมา มันกับมาเบิ่นครับอุบัติปู ครับ ว่าปูนกับเบิ่นครับโอ้หกหกสองสองวันนี้แหม
คนละรอบ เออ จังว่า
เรียกไหม
มัน
บนมันออกหกหกล่างมันออกสองสอง
มือ มือให้เบิ้ลนั่นก็บ่ออกอะนะมันมันไหลหลังอะนะ
ครับ มาออกน้ำมาขอน้ำคนมาเตะดาบ
ขอน้ำก้นนะ ก็มี ก็มีรอบนั้นละรอบมันผิดรอบเลขบ่ เลขเล่าบ่เข้า
ครับรอบมันเบิ่นบ่เขาจักเจ้าปู
เออ มาจากนั้นมันก็บ่เข้าแล้วไปกับไปแต่ว่างานนั้น คันเป็นวันจันทร์ก็เข้าปู่ผู้เดียวเนี่ยเพราะว่าปู่ปล่อยวันจันทร์เนี่ยมันว่า
ครับ
เลขเบิ้ล แต่ศูนย์หอดหนึ่งศูนย์หอดเก้า
บาดนี้งวดวันจันทร์นะครับมันยังเข้าดีงวดวันจันทร์จังบ่หลุดหลุดยาก
เราพัฒนา
วันจันทร์จังหลุดยากยังเข้าดี ลาวพัฒนา
แต่ว่าเลขเล่างามๆดี
อืม
พัฒนา
งวดนี้งามจีครับ วันจันทร์ที่สี่
แต่ว่าคนก็โทรมาหาดีดีดีลาวกุมารหน่อย ไอ้เด็กก็ปอแรงปอแรงมา
แตะวันลาวเนาะ
คนลางคน
ลาวปูคนมักเนาะ
อืม คนคนว่าของปูออกดีก็ของปืน
อืม ของปูนี่เข้าดีเห็นบ่ปู
ปู เขาดีก็ของปืนเขาว่า นี่มันเขาย่องถามสิก็ว่าจัก
<laughs>
ปู่ก็บอกรถติค่ะ
โทรมาเนาะ โทรมาเด้คือว่าเปิดเบิ่งช่องเปิดหาพระท่านเห็นอยู่ปู เห็นแต่เบอร์โทร โทรมาตะเกินเอาโทรมาก็โทรซั่นคันบ่แน่ใจก็โทรมาซั่นเนาะ เที่ยง ศูนย์หนึ่ง สาม สี่
คันบ่มักตัวคันบ่มักตัวปูจับไปจับเอาก็ได้เห็นบ่ปูนี่
เจ็ด แปด เออเลขเคียงเลขหลุดนะ
ครับเลขเคียงเลขติดนี่
เลขวิ่งเลขสี่ตัวหาตัวได้หมดไหมนี่ในกระลาวเขาก็เล่นอยู่
อืมครับ
เป็นเลขสี่ตัวหาตัว
เล่นนะครับ สี่ตัวบางคนก็เล่นครับ
เลขสี่ตัวหาตัวก็เล่นอยู่
ศูนย์หนึ่งสาม่สี่เจ็ดแปด
จับคู จับคู่ หนึ่งศูนย์
นึกแต่มือวันศุกร์เราออกสองหกหก
หนึ่งสี่
ครับเลขล่างมันเป็นสองสองหรือว่า เอาทั้งบนทั้งบนทั้งล่าง
สำนักใดก็ล่มกันได้เลยระนาดล่าง
ครับแมนอยู่ครับแมนอยู่ครับ
แต่มันบางวันจันทร์เอาไว้คักปะยังแล้วเอาปนเอาอึ้งเลยเพราะว่าเล็ก
ครับ
เล็กให้ให้เป่าเล็กให้ตั้งเบาเล็กมันสิมาเป่า มันผลว่าทิมมาขามมามือหนึ่งกันมาเป่าที่หลังนะ ธรรมดามันก็สิเป่านะสิเป่าตะวันจันทร์ มันมาตัวนั้นมันมันเดินมาเป็นโอ้ตัวนี้คือยกยิ้มก็เห็นอยู่หรอกเนาะ
ครับแมนอยู่ครับ สามหนึ่ง
สี่สาม
อันนี้เป็นบนล่างเนาะปูเนาะ
เป็นบนรางร่วมกันไปเลยบ่ต้อง
บนบนล่าง
แต่ว่า แต่ว่ามีอันนั่นให้อยู่เลยบัดนี้งวดนี้ มี เลขวิ่งคู่ล่างคู่บนให้ดิ
เลขวิ่งคู่เป็นแบบจังไดปู
มันมีมีบนวิ่งบนวิ่งล่างแม่นเดี๋ยวนี้งวดนี้ลองจับเบิ่ง
โอ้งวดนี้
เอองวดนี้ลองจับเบิ่งวิ่งบนให้มีวิ่งล่างก็มี
บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะปูเนาะ
วิ่งแต่ว่าอันนี้ร่วมกัน
ครับ เลขจับคู่นี่เลขเลขจับคู่นี่บนล่าง
แต่ว่าเลขวิ่ง เออบนล่างแต่ว่าเลขวิ่งจับให้บนให้ล่างตั้งหากกันนะลองจับเบิ่ง มันเคย บัดมานั่งเบิ่งเอ้าเลข มันวิ่งสองตัวได้อยู่นี่ว่าน่ะหน้าเบิ่งน่ะนะ อันนี้ก็เลยลองก็เลยจับเบิ่งให้เลย จับให้เลยเอาวิ่ง วิ่งตัวนี้อยู่บน วิ่ง สี่สาม
วิ่งสี่วิ่งสี่กับสาม
บนตัวนี้
ครับ บนวิ่งสี่กับสามวิ่งลูดวิ่งลูดสี่กับสาม
วันนี้ เลขล่างเลขล่างจังเอาเอาเลขสามตัวก่อน สามตัวกัน สามตัวก็ต้องเอาวิ่งล่างตามไป สามตัว สาม หนึ่งศูนย์
สามตัวสามหนึ่งศูนย์
ศูนย์ สี่ สาม
นี่ถือ
สี่สาม สี่ สาม ศูนย์ทอกันหมดเลยเด้อ สิมาทอกันแล้วมันต้องกลุ่ม
อืมส่วนสามตัวนี่มีสามหนึ่งศูนย์
สามตัว
ศูนย์สี่สามสี่
วิ่งล่าง วิ่งล่างเอาไว้นี่
สี่สามศูนย์ อันนี้วิ่งล่างป่ะปู
วิ่งล่าง วิ่งล่าง สาม ศูนย์
ล่างสามกับศูนย์
อันนี้ เน้นล่างไว้
ศูนย์เป็นล่าง
เลขกลม
อืม เน้นที่หนึ่งศูนย์
ศูนย์ สามศูนย์
และสามศูนย์
สี่สาม นี่แหละไม่เท่านี้แล้วก็ไม่ไล่ห่างหรอกเลขเล่า
อืมครับเลขว่าหลายเนาะปูเนาะ
สามสี่ห้าหาง
ครับ ปูบ่ลงซื้อบ่ปู ครับ เอาแคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะอันนี้คือลาวพัฒนา
น้ำตกน้ำมันจะเลี้ยวหาต้องเลี้ยวหา
งวดวันจันทร์ที่สี่กรกฎาคมหกห้าได้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอไว้ครับผม ส่วนเลขติดบนล่างปูเนาะครับท่านผู้ชมเลขติด
แล้วมันจัดการแล้วนะ
บนล่าง ศูนย์หนึ่งสามสี่เจ็ดแปดเนาะครับท่านผู้ชม จับคู่
เล็กหน่อยซ้ำนี่นี่มันตายน้ำเป็นไร
หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่สามศูนย์
เราซ้ำ
สามหนึ่ง
ซ้ำนี่แล้วมันตายน้ำจนปลาบ่เศร้า
เนาะครับเนาะ สี่สาม
แต่มันยานน้ำไม่น่ะดีแล้ว
เจ็ดแปด เนาะครับเนาะ วิ่งรูดสี่กับสามเนาะครับเนาะอันนี้บนนะครับวิ่งรูดสี่กับสามบน
โอ้ยน้องเป็นนักไฟ
เน้นหนึ่งศูนย์สี่สาม
ว่า
สามศูนย์เนาะครับเนาะตัวเน้นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ จับคู่สามตัว สามหนึ่ง ศูนย์สี่ศูนย์สี่สาม สี่สามศูนย์นะพี่น้องสามตัว
มาตะวันเลย
ล่างวิ่งรูดสามกับศูนย์เนาะครับเนาะ ล่างวิ่งรูดสามกับศูนย์เนาะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอไว้ครับผมมักถามว่ามากระพานนะครับเด้อทั้งสองนำเสนอเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ
แต่ว่ามัน
อันนี้คือลาวพัฒนาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ สองทุ่มครึ่งของวันจันทร์ที่สี่
เบียกมันออกจังน้อยอยู่
เดือนกรกฎาคมเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ท่านผู้ชมโชคหมันเรื่อยๆแห้ง
ใจยังมาเก็บอยู่ดิ
กันสู้ผู้สู้คนนะครับเด้อ
เจ็ดสอง
คลิปนี้ก็จะลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะ
นะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ยังมักเจ็ดอยู่ เจ็ดนี่ยังมักอีกคือเก่าอยู่ เออ